อีสานไส้กรอกอีสาน น่ากินมาก อันนี้ก็จะมีแบบชักกล้วยชักกงราวนะครับแล้วก็น้ำต่างๆเนาะเยอะแยะเนี่ยหมดอ่ะ ยำปูม้า อืม มีแบบ ลูกชิ้นนะครับยี่สิบบาท อ่ะเดี๋ยวลองเดินยาวๆไปทางฝั่งด้านนู้นดู เนี่ยเมื่อสักครู่เรามาฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็จะมีของประมาณนี้ อันนี้คือเป็นทัดไข่พระนครนะครับ เงินขนม มีไก่ย่างจิรพันธ์มาขายด้วยนะฮะ ไก่ย่างจิรพันธ์นะครับ โอ้ทุเรียนเก้าสิบเก้าบาท นี่ทุกคน ทุเรียน ราคาเก้าสิบเก้าบาท อ๋อโลโลละเก้าเก้าโลละเก้าเก้า โอ้หมอนทองเนื้อหวานมันใครสนใจก็ทุเรียนโลเก้าเก้านะครับ ไปด้านนี้เป็นซูชิ ซูชิซูชิ หอยทอดผัดไทยนะครับ สามสิบบาทนะครับหอยทอดผัดไทย อ่าราคาสามสิบบาท